ซึ่งขั้นตอนการตรวจอันเนี้ยทุกอย่างจะสำคัญมากเพราะเราจะเน้นประเด็นหลักเลยคือต้องควบคุมไม่ให้เขาเพ่ง
เขามีระยะที่เขาวัดอยู่
อยากลองธรรมดาแล้วได้ไหม
ห้องคอนแทคเลนส์ค่ะเอาไว้ fitting คอนแทคเลนส์
โอเค
นี่เพิ่งรู้ว่าต้อง fitting ด้วย
ต้อง fitting ค่ะเหมือนที่หนูบอก
นั่นน่ะเด็ก
base curve คอนแทคเลนส์มีไซส์
หลายๆคนไม่เหมือนกัน
ต้อง fitting ให้พอดีที่สุดค่ะ
ไหนๆวันนี้ก็พูดเรื่องคอนแทคเลนส์กันแล้ววันนี้ผมมีคอนแทคเลนส์มาแนะนำกันด้วย
เฮ้ยคอนแทคเลนส์อะไรพี่บอ
อ้าวโธ่ผมลองมาแล้ว
อาจริงมา
เพื่อนคุณนี่แหละ
นี่ไงจอห์นสันในจอห์นสัน
มันพูดไปอีกนะ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
หนูพอจะรู้ค่าตอบแทนสตาร์ทของนักทัศนมาตรไหม
ความจริงมันมีหลายสายงานค่ะแต่โดยเฉลี่ยน่าจะเริ่มต้นทั้งหมดเลยน่าจะประมาณ 30,000 ค่ะ
โอ้ยเยอะนะ
พูดสตาร์ทนะ
สตาร์ทนะคะใช่
ก็เรียนมาตั้ง6 ปีอ่ะให้เขาหน่อยเถอะ
ก็จริง
แล้วจำนวนที่เขาต้องการตอนนี้ยังเยอะอยู่ไหมฮะ
WHO ของโลกอะค่ะเขาบอกว่ามันจะต้องมีนักทัศนมาตร1คนต่อประชากรสัก
ประมาณ
6,000 ถึง 10,000 แต่ตอนนี้ทัศนมาตรหนูไม่มั่นใจว่าถึง
ตอนนี้
700 หรือเปล่าในประเทศเรา
ใช่
ใช่คือมัน
แต่ยัง
ต่อ 60
ยังไม่ถึง
ไม่ถึง
ล้าน
พันอะ
พัน
คนมันยิ่งโอ้โห
ใช่ค่ะดังนั้นมันยิ่งขาดแคลนมาก
อย่างที่อาจารย์ได้เรียนไปคณะนี้จริงๆก็ต้องเรียนการผ่าอาจารย์ใหญ่ด้วย
อืม อ่ะใช่
ค่ะ
วันที่เรียนเนี่ยนักทัศนมาตรเนี่ยตื่นเต้นไหม
ก็สำหรับหนูก็แอบแบบใจวาบๆนิดนึง
มันใจว่าบนิดนึงเนาะ
ใช่แต่ว่าพอลงมือทำแล้วค่ะรู้สึกว่าสนุกกับการที่ได้เรียนรู้ก็อันนี้ก็ตัวอย่างค่ะภาพถ่ายจอประสาทตาเราก็จะถ่ายดูก็เห็นแบบขั้วประสาทตาเราก็จะเช็ค
ครับ
โอ้ย
ได้คนไข้มีโรคอะไรเส้นเลือดเป็นยังไงบางที่คนไข้แต่ตรงนี้เราดูได้หมด
กลัว
เพราะคนไข้ไม่มีทางรู้หรอก
เลย
เอาแล้วนี่เอาแล้วเห็นไหม
เนาะ คนไข้ไม่รู้หรอก
มันคืออย่างหนึ่งคือโอเคเป็นคนดูแลตัวเองอยากตรวจแต่อย่างหนึ่งคือมึงไม่เคยตรวจอะไรเลยแล้วใช่อาศัยจังหวะเนี้ยอาศัยจังหวะเนี้ย
ใช่ใช่